สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การรายงานข่าวเย็น ประจำวันพุธที่ 28 มกราคม 2569 อยู่กับดิฉัน ชนิดาภาวรากุลเกตสิริค่ะ วันนี้พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศสุดยิ่งใหญ่กับพิธีบวงสรวงเจ้าพ่อเขาใหญ่ประจำปี 2569 นักเรียนกว่า 300 คนจัดขบวนเครื่องไหว้สักการะรำบูชาถวายอย่างยิ่งใหญ่ค่ะ ที่ศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่ อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ตำบลหมูสี อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา นายยศวัฒน์เทียนสวัสดิ์ ผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 1 ร่วมกับนายชัยยาห้วยหงทอง หัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ พระอธิการกัมปนาทสุเขทิโต เจ้าอาวาสวัดหมูสี นายกกฤษณธรเลิศสำโรง นายอำเภอปากช่องนายเทิดไทยแสงผล ในอำเภอวังน้ำเขียว และดร.วัชรีปรัชญานุสรณ์ประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดนครราชสีมา ร่วมพิธีบวงสรวงเจ้าพ่อเขาใหญ่ ซึ่งถือเป็นธรรมเนียมปฏิบัติที่ติดต่อกันมาอย่างยาวนานแล้ว โดยถือเอาวันที่ 26 มกราคมของทุกปี เป็นวันบวงสรวงเจ้าพ่อเขาใหญ่ ซึ่งในปีนี้ตรงกับวันจันทร์ วันพระขึ้น 8 ค่ำเดือน 3ซึ่งถือเป็นวันโชคดี โชคลาภ ร่ำรวย ซึ่งมีทางด้านหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ สมาคมการท่องเที่ยวเขาใหญ่ ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลหมูสี ชมรมฮักเขาใหญ่ ข้าราชการและเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ รวมไปถึงฝ่ายปกครอง สถานศึกษา องค์กรภาคเอกชน ผู้ประกอบการและประชาชนทั่วไป เข้าร่วมพิธีอย่างยิ่งใหญ่อลังการค่ะ ซึ่งมีพิธีพราหมณ์ พิธีถวายของเซ่นไหว้ จุดธูปเทียนบูชาหน้าศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่ ซึ่งท่านเป็นผู้ดูแลผืนป่าดงพญาเย็นเขาใหญ่ ทำหน้าที่ปกปักรักษาผืนป่าเขาใหญ่ เจ้าหน้าที่นักท่องเที่ยว และสัตว์ทุกชนิดบนผืนป่าเขาใหญ่ และก็ยังมีพิธีสงฆ์ มีการมอบทุนการศึกษาให้แก่บุตรธิดา ลูกหลานผู้พิทักษ์ป่าเขาใหญ่ ส่วนไฮไลท์ของงานก็คือการรำถวายเจ้าพ่อเขาใหญ่ ซึ่งมีน้องๆนักเรียนจากโรงเรียนปากช่องกว่า 300 ชีวิต ได้จัดธูปเทียน ขบวนเครื่องไหว้สักการะบูชา ซึ่งมีการเดินหน้าบริเวณด่านขึ้นทางเข้าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ มายังบริเวณศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่ ก่อนที่จะมีการทำพิธีไหว้สักการะบูชา และรำถวายอย่างยิ่งใหญ่สวยงามตระการตา ขณะที่พี่น้องประชาชนก็มีการนำข้าวสาร อาหารแห้ง อาหารคาวหวาน มาถวาย แล้วก็มีการจัดบูธเป็นโรงทานต่างๆ ที่บริเวณด้านในประตูทางเข้ากว่า 50 โรงทาน เพื่อให้แขกผู้ที่มาร่วมงานได้ทานฟรีกันค่ะ